ทุกคนที่เกิดมาล้วนแต่ต้องการผลักดันให้ชีวิต ได้อยู่ดีมีสุข ผลและบุญและวาสนาคงจะนำพาให้พวกเราได้พบแต่ชีวิตที่มีความสุขกันทั่วหน้านะครับคุณผู้ชม
สิงห์นักเตะภูทรบ้านทุ่งเจอพวกดาวรุ่งหรือพวกดาวโรย สนามทรายทุ่งนาป่าเขากระซิบ
วันนี้ทีมงานรายการลูกหนังติดล้อและพิธีกรสู้ชีวิตชาวลิตย่อมดอนครับจะตามหาแขกรับเชิญที่มีอาชีพขับรถแท็กซี่มิเตอร์เช่ารายวัน เป็นอีกหนึ่งชีวิตและเป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ครับ
ของคนสู้ชีวิต ลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อขอตามคุณไป ช่องกีฬาน้องใหม่ดาวรุ่งตั้งใจหมายมุ่งกระทบเปลือกเซียน พวกเดินสายเล่นบอลวนเวียนหากคุณเป็นโคชเซียนเราจะตาม
พี่สำรวยสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหตามหาเส้นนานนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของรายการลูกหนังติดล้อนะครับเราตามเรื่องราวของพี่ที่ขับแท็กซี่มิเตอร์นะครับแล้วก็มีลูกชายเป็นนักเตะนะครับพ่อคนนี้อยากจะทำหลายๆอย่างให้กับลูกชายนะครับเพื่อจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นรถของเราเองหรือว่าเราเช่า
เช่าครับ
เช่าวันเท่าไหร่ครับ
เช่าวันละหกร้อยบาท
วันหกร้อยบาท
ครับผม
ดังนั้นวันหกร้อยบาทนี่พี่สำรวยจะต้องหมายถึงว่าหกร้อยในค่าเช่าละ
ค่าเช่า
ต้องเป็นค่าก๊าซ
ค่าก๊าซอีก ค่าก๊าซอีกสองร้อยกว่าบาท
ค่า ค่าก๊าซในสองร้อย
ครับผม
แล้วก็ยังมี เป็นแปดร้อยนะนะ
ค่าครับผม
แปดร้อยนี่มันจะต้องมี
ให้เขาอ่ะ
ให้หมดแล้วนะน้ำมันสองร้อยค่าเช่าหกร้อย
ครับผม
แล้วค่าอาหารที่เข้าครอบครัว
ตกประมาณ ได้ต้องตกประมาณพันสามพันสี่ครับ
ถึงจะอยู่ได้
อยู่ได้
อืมพันสามพันสี่ถ้าวันไหนมีงานเทศกาลหน่อยก็
โอเค
ได้นะ
ครับผม
นะเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
แล้ว
ถ้าขยัน
ภรรยาทำ
<laughs> เย็บผ้าครับ
เย็บผ้า
ครับ
อ๋อเป็นเป็นแม่บ้านด้วยเป็นเย็บผ้าด้วย
เย็บผ้าด้วยทำงาน
ไปคิดยังไงถึงให้ลูกชายได้เล่นบอล
แปดเขาชอบด้วยเขาเป็นแค่แปดขวบ
แปดขวบ
ชอบเล่น
อ๋อ
ชอบเล่นบอลเล่นกีฬาทุกอย่าง ได้หมด ตะกร้อแบด
เออ
ได้ครับ
เริ่มต้นในฟุตบอลก่อน
ต้นฟุตบอล
แล้วพี่สำรวยพอบอกแปดขวบปุ๊บเอ้า ลูกชายชอบเตะบอลพ่อนี่แหละเป็นคนหาสถานที่ให้ลูกชาย
ครับ ไปขับรถแท็กซี่แล้วไปเจอเขา เล่นคนเยอะๆก็เลยสอบถามเขาว่าเขาเสียเงินหรือเปล่าเขาบอกไม่ต้องเสียมาสมัคร
อ่า
ให้เข้าเขียนใบสมัครแล้วก็เข้าไปได้เลยแล้วก็แปด แปดวัน
คือขับขับแท็กซี่ ไปเจอเขาเล่นฟุตบอลเยอะๆ
ครับ
พี่เดินเข้าไปหาเขาเลยเหรอ
เดินเข้าไปถามคนแถว
แบบนี้นะเดินไปแบบนี้นะไปถามกันเลยเหรอ
<laughs> แท็กซี่นะครับ
เออแบบแท็กซี่เลยนะเดินเข้าไปถามเขา
ครับผม
เขาเขาสงสัยไหมว่าเอ้าอีตาคนนี้มาตามลูกชายหรืออะไรเปล่า
ไม่ไม่ผมลูกผมเห็นมันลูกผมชอบบอลผมก็เลยต้องพาเขาไป
อืม
ถึงไปเลยถามเขาดูว่าเสียตังค์หรือเปล่าไม่เสียตังค์ก็เลยพาไป
อืม
ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าไปเขาไม่มีเพื่อน
นะจากที่ฟรีมาสามร้อยตอนนี้พันกว่าบาทแล้ว
ครับ พันกว่าบาทเพราะก็กระโตขึ้นแล้วก็ไปซ้อมกับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับที่มาบุญถนอมเนี่ย
สิบ สิบปีสิบเอ็ดปีครับสิบสิบปีอ่ะ
อืมสิบปี
ซ้อมอยู่กับเขา สิบเอ็ดปีครับ
แล้วพี่สำรวยมีกำลังไหวไหมคือยังไงต้องหาสตังค์ให้ลูกเหรอ
มันก็ต้องดิ้นครับเพราะว่าเขา
เออ
ตัวลูกเขาชอบ ดีกว่าไปเล่นเกมนะพี่
เออ
เขาก็ไปเล่นบอลเนี่ยดีกว่าเกมพอเลิกเรียนมาปุ๊บคือเข้าสนามบอลเลย
อืม จากบุญถนอมนี่อยู่กับเขากี่ปีอะ
บุญถนอมอยู่กับบุญถนอมสามปีนะครับ
สามปี
ครับ
สามปีแล้วจากบุญถนอมไปไหนต่อ
จากบุญถนอมจบม หก พอดีเข้าบดินทร์
ปั๊บ ไปเข้าบดินทร์
ครับผม
ตอนนี้สรุปแล้วอยู่โรงเรียนบดินทร์
บดินทร์เดชา
บดินทร์เดชา
ครับผม
นะตรงไหนโรงเรียนอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับ
อ่าตอนนี้อยู่โรงเรียนบดินทร์แล้วปักหลักอยู่ตรงนี้แล้ว
โรงเรียน ครับผม
ซ้อมที่นี่กินนอนที่นี่
ครับผม
แล้วที่โรงเรียนบดินทร์เราต้องเสียสตังค์อะไรไหม
เขาเสียค่าเทอมครับ
ค่าเทอมอย่างเดียวคือเป็นนักเตะของโรงเรียน
ค่าเทอมโรงเรียน ครับผม
อ๋อนะฮะนี่คือชีวิตของของลูกชายของพี่สำรวยกว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะเหนื่อยไหม
ครับผม หนักหนักครับ
หนักนะ
หนักมาก
แล้วเป้าหมายจะให้น้องเป้ไปอยู่ตรงไหนให้เขาเป็นอะไรตอนนี้เขาอายุอะไหรแล้ว
เขาอยู่สิบสามปีแล้วครับเป็นเยาวชนของอาร์มี่อยู่ครับ
สิบสามปีตอนนี้อยู่บุรินทร์ชาต้องการให้เขาเป็นแบบไหนพี่ให้เป็นนักบอลอาชีพหรือว่า
เป็นนักบอลอาชีพ
อ่าถ้าเขา ยกตัวอย่างอย่างถ้าเขาเป็นอย่างพวกธีรศิลป์แดงดามันก็มีเงินเดือนถูกไหม
ไป ใช่ครับ
นะ
เงินเยอะด้วย
อ่ามาเลี้ยงครอบครัวได้นะครับตอบแทนพ่อ พี่สำรวยมองมองฝีเท้าน้องเป้มันมันพัฒนาไหม
พัฒนาพัฒนา
พัฒนาเหรอ
สมองเขาไปทางบอลนี่ ไปมาก
มีเซนส์ฟุตบอลเลยแบบเป็นของแก่นแท้ของฟุตบอลเลยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อืม
เก่งจริงๆ
แล้วเวลาไปเล่นกับเพื่อนนี่คือเป็นตัวเอกตัวหลักเลยเหรอ
ไป ตัวเอกตัวหลักครับยืนหลักเลยของทีม้
อ๋อโอ ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้โทรตามทุก
นะ อ่ะอยากเห็นน้องเป้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่สำรวยวันนี้เป็นวันหยุดด้วย
ครับผม
นะฮะคุณแม่อยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่นะน้องเป้อยู่นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งขันนะครับเราจะตามตัวน้องเป้ไปที่สนามฟุตบอลแต่ ก็ประทับใจนะคุณพ่อก็มีแค่อาชีพขับแท็กซี่แต่ว่า ผลักดันลูกชายนะ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลามาหางาน ทำ
อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ
เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ
หมดแรง อ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คน ลวงล่อ
ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว
กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
ลาแล้วละครบทชีวิตสั้น
ตัวเล็กชื่ออะไรลูก อะไรนะ
โอ
ฮะ โอ
โอ
โอ โอ โออ๋อชื่อโอ โออะไรโอน้อยออกโอเล่ เอออายุอะไหรแล้วครับ ไม่รู้นะครับเป้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบสามครับ
สิบสามแล้ว นะครับเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อายุอะไหร
ปสองครับ
ปสองก็ประมาณแปดขวบได้ไหม พ่อคนนี้ทำอะไรให้เป้เยอะแยะเลยนะครับ รู้สึกว่าเห็นใจคุณพ่อไหม
เห็นใจครับ
เห็นใจเนาะ แกต้องขับรถโอ้โหดูดีกว่าจะได้สตังค์มาให้กับทางด้านครอบครัว เมื่อกี้ก็ซื้อกับข้าวมาฝากด้วย มีอะไรจะฝากอะไรไปถึงพ่อคนนี้บ้าง อืม
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆ
อืม อืม
แน่นอนครับลูกทุกๆคนก็คงจะต้องพูดแบบนี้เช่นเดียวกันอยากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่กับเราให้นานที่สุด อยู่ดูผลงานของลูกๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานในวันข้างหน้า
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อ หนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กลามะละกอที่พ่อนั้นหวานแยกปลูกไม่นานลูกโตนา
น้องเป้เด็กอีสานคนนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กที่โชคดีที่มีคุณพ่อ
กระถินริมรั้วสูงจนเลยบ่าทุ่มประดังงาเลยซุ้มประ
ให้ความสนใจกับเรื่องกีฬาฟุตบอลอย่างเต็มที่ รางวัลต่างๆรูปภาพต่างๆก็คงจะการันตีได้ไม่ยาก เด็กคนนี้ลูกชายของคนขับรถแท็กซี่ฝีเท้าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ในช่วงหน้าครับ เราจะติดตามน้องเป้และพ่อคนนี้ที่เฝ้าดูขอบสนามผลงานของลูกชายอย่างใกล้ชิด พลาดไม่ได้ครับ
จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้หนูแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นยำอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียว สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พ่ออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดียว ขอพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวปกป้องและเลี้ยวร่ำรวยกลับมา